The universe is enshrouded in myths and magic. To lift the veil, we built the observation tower.
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ตอนนี้ป้าแพทอยู่กับเกม HoK Honor of King King of Glory League of King RoV จีน <laughs> แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Honor of King เซิร์ฟบราซิลนั่นเองนะคะ <laughs> มีเซิร์ฟบราซิลของตัวเองแล้วนะคะ สมัครง่ายๆเลยเซิร์ฟนี้โหลดก็ง่ายๆเลยนะคะป้าแพททำคลิปโหลดไปแล้วนะคะ ไปดูในช่องได้เลยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะ ค้นหาด้วยเลยนะจ๊ะ เห็นแน่นอนค่ะวิธีโหลดเซิร์ฟบราซิลนะคะแพททำคลิปไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ skin นี้นะคะแพทจะพาชม skin ของทุเลนนะคะนี่นะคะ skin ทุเลนนะเซิร์ฟนี้ก็ยังเอา skin เข้ามาเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีทุเลนนี่แหละค่ะที่เข้ามาแล้วนะคะก็คือฮาหน่อยนะคะเป็นไงสวยปะเป็นปกฟุ้งฟิ้งนะคะ เป็นปกฟุ้งฟิ้งเห็นไหมเป็นเหมือนคุณครูอะค่ะ แบบมีความรู้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดูแบบช่ำๆแบบ นักเรียนครับอะไรอย่างเงี้ย หนูอยากช้ำชั้นฉันอยากซ้ำชั้นซ้ำชั้นจ้ะครูอยากซ้ำชั้นจังเลย โอเคมาดูเอฟเฟกต์นะคะมีอะไรบ้างนะก็มีแต่ตามนี้แหละนะคะอ่านเอานะคะอ่านเอามีกี่อันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อันนะโอ้โหมีทั้ง sound ทั้งเสียงทั้ง voice full screen โอ้โหมีหมดทุกอย่างเลยล่ะนะคะ recall มีหมดคิวเคอร์ค่ะมีหมดเลยนะคะวิธีได้มาก็แน่นอนค่ะ skin ระดับนี้ก็คือสุ่มเอานะคะนี่ อย่างสุ่มเอานี่เห็นไหม สุ่มนี้นะคะ สุ่มเพื่อให้ได้คริสตัลนี้มานะคะมีการันตีมีอันนี้ไหมอะ60โทเค็น361 ครั้งนะคะ361 ครั้งคือเหมากระดาน360 ครั้ง ครั้งละ60แต้มนี่นะคะแต้มนี่ก็ได้มาจากไหนนะคะแต้มนี่ก็เอานี้มานะคะโอเค แต้มนี่ก็เอาคูปองเนี่ยซื้อมาค่ะโอเคแล้วคูปองเท่าไหร่ค่ะก็ไปกดเปิดเติมคูปองนะคูปองก็คือ10คูปอง6 บาทนะคะก็6ครั้งละ60ก็คือครั้งละ35 บาทนะคะครั้งละ35 บาท ไอ้เนี่ยการหมุนเนี่ยหมุนครั้งละ35 บาทนะคะหมุนเลยดีกว่าเรามีได้แต้มฟรีแต้มฟรีมาหมุนดีกว่า อุ้ย ได้กรอบ ได้กรอบรูปเลยเหรอได้กรอบรูปเลยนะคะก็นี่แหละค่ะงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะชม skin กันเลยดีกว่าไปทดลองดีกว่านะคะไปลองใช้กันไปเลย เอาแล้วนะคะมาแล้วนะคะนี่เห็นไหมก็ skin ระดับนี้เหมือนเดิมค่ะเช่นเคยค่ะยืนนิ่งๆให้เขาได้โชว์ลีลาท่าทางเขาหน่อยเขาจะมีลีลาท่าทางอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะ แค่นี้ แค่นี้จริง <laughs> รออะไรปะเนี่ย
I'm not
โอ้โหแล้วเดินซิไหนเอฟเฟกต์เดินซิ
romantic languages side of the cosmos.
มีอะไรบ้าง ตอนนี้เกมเพิ่งเปิดนะคะยังอันนี้ไม่หมดนะอ๋อมีแค่อันนี้หมุนแค่นี้เหรออ๋อ ยังปรับกราฟิกเยอะไม่ได้นะคะยังไม่มีกราฟิกอะไรแบบเวอร์วังยังไม่มีเยอะนะพวกเกรดกิจอะไรยังปรับไม่ได้เท่าRVG นะคะเกมเพิ่งเปิด ไม่รู้ว่าเขาจะปรับได้เหมือนหรือเปล่าแต่
Dark magic is outdated.
ว่า
Embrace the era of technological magic.
RVG ก็ยังปังอยู่นะคะมีกราฟิกปรับสูงกว่านี้อีกนะคะ RVG นะคะโอเคมาดูตีธรรมดากันเลยดีกว่านะคะ skin นี้นะตี ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ แค่นี้เลย นะตีธรรมดาแค่นี้เลยนะคะ เอฟเฟกต์ยืนนิ่งเอฟเฟกต์เดินเบมากแทบไม่มีเลยรู้สึกอะไรนะคะทุเรนของเรา
Leads us to look up.
มา skill หนึ่งดีกว่ามา โอ้ย เป็นเข็มนะเป็นเข็ม
See the universe.
อุ้ยแบบมันดูแบบมันดูเลิศอ่ะ มันดูตึงอ่ะเห็นไหมมันดูตึงดูแบบ ช้าๆอุ้ยอันนี้ passive passive passive
Back in time.
passive passive อุ้ย มีเสียงเหรอ
The magic variable.
มีเสียงอ่ะฟัง อุ้ย บ้าไม่ไหวแล้วสวยจังกราฟิก
I used to measure the stars.
ไม่ใช่กราฟิกสิ
Now I measure the shadows of Earth.
ไหนดูนี้หมุนสิ กระจกเป็นกระจกนะคะเวลาโดนก็มีเสียง ฉ่ำนะ มาดู skill สองกัน skill สอง อุ้ย อุ้ยคูเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ปังมาก ปังมาก
260. The observation tower discovered an unknown celestial body.
เสียงเอฟเฟกต์ ปังมาก ฉ่ำไม่ไหวสวยไม่ไหวนะคะสวยไม่ไหว ulti เลยดีกว่ามะ ulti เลยดีกว่ามา เดี๋ยวพูดเยอะเจ็บคอ ตีเป็นยังไงอะเดี๋ยวเห็นนะ Singularity ตี มันจะสวยอะแต่มันก็เหมือนจะสวยแต่มันก็ไม่เท่าไหร่อะเนาะ มันจะสวยอะคุณแต่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เคยดูแล้วเคยเล่นไปแล้ว มันก็เคยเห็นแบบผ่านตาแล้ว แบบ จะเจาะหน้าดิ จะเจาะหน้าดิ มันสีมันเปลี่ยนปะเนี่ย สีเป็นฝุ่นเป็นอะไรโอ้เป็นม่วงเนี่ยสีมันเปลี่ยนด้วยเป็นม่วง เป็นม่วงเป็นอะไรไปอ่ะเมื่อกี้เป็นม่วงไม่เป็นฟ้าไอ้แม่เป็นฟ้าเป็นม่วงอะไรอย่างเงี้ยคุณ เป็นม่วง เป็นม่วง เป็นม่วงอ้าวทำเป็นม่วงรัวๆเลยอ่ะ เป็นเอ้าเป็นม่วงรัวๆเหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อ ถ้ามี passive มันจะกลายเป็นสีอันนี้อ่ะ
See the universe!
เนี่ยจะกลายเป็นสีทอง อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอะไรวะ
Beyond eternity!
เอ้าไม่ใช่อะไรวะ
Yep.
อันนี้เป็นสีทองแล้ว งงวะ งงมากเลยอ่ะคุณมาดูเอฟเฟกต์ warp กันดีกว่านะคะ
Not much of a poet.
อย่าไปวุ่นวายกับมันเยอะ
The most romantic language is that of the cosmos.
นะเอฟเฟกต์ warp ป่ะ ทำไมมัน warp นานจังวะ คุณว่ามัน warp นานปะ มันดูมันนานมากเลย อะ
That magic is outdated. It is now the era of
อันนี้อีก skin หนึ่งอันนี้ก็ skin หนึ่งนะมีหลาย skin ไงอันนี้ skin หนึ่ง ปัดหลายๆ skin ดู skin หลายๆ skin แต่ skin นางหมดเลยแหละค่ะ skin ที่มันปัดมาเมื่อกี้รูปๆอะ skin นางหมดเลยนะคะ มาขอเอฟเฟกต์ตายหน่อย ตายช่ำๆหน่อยสักทีหนึ่งมาตายเร็ว อ๋ออายเป็นแบบตายเป็นแบบ
Observations show there's a great
เหมือนโฮโลแกรมอะ
stars colliding.
ตายเป็นโฮโลแกรมค่ะคุณ โผล่มานะคะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูแบบไม่มีเสียงภาคป้าแพทดีกว่านะคะแบบเสียงเอฟเฟกต์ช่ำๆไปดูกันเลยจ้ะ
Someone told me a story about a stargazer at the bottom of a well. Back in time! Huh. Yes? Huh? Ha! Huh. Observe and feel! Perhaps creation and destruction constitute a greater cycle. Singularity! Singularity! Yeah! Know the past, see the future! Singularity! Know the past, see the future! Beyond eternity! Huh? Ta!
Life itself is a cycle.
เอาเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูแบบจุใจก็ไปโหลดเซิร์ฟบราซิลมาเล่นแล้วก็มาดูเอาเองกันละกันนะคะ เพราะเซิร์ฟเนี้ยสมัครง่ายสมัครผ่าน Google Play สมัคร Android ได้หมด iOS Android ได้หมด สมัครง่ายๆ ไม่ต้องไปมีชงวีแชทอะไรไม่ค่ะ เชื่อมง่ายๆล่ะ เติมเงินได้ข่าวว่า iOS เติมเงินแบบผูกบัญชีกับTrue Wallet ก็เติมได้แล้ว iOS อ่ะ เออ ส่วน Android นะ ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน ยังไม่เคยเติม แต่ว่าได้ข่าวว่าต้องมี Open ID อะไรสักอย่างนั่นแหละใน Android นะ ยังไม่รู้ว่าเติมยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุเรนนะคะทุเรนนะคะยังไงก็กับของจริงกับของบราซิลมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากหรอกนะคะคุณนะคะโหลดมาเล่นนะคะ เจอกันนะ เจอกันทุกคนขอบคุณ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอย้ำก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กรุณาส่งดาวนะคะ ให้ป้าแพททาง เฟซบุ๊กนะคะ แฟนเพจขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคนที่ส่ง Super Sticker ให้ป้าแพทนะ Super Chat นะ Super Thanks นะคะขอบคุณมากๆผ่านทาง YouTube นะคะ จริงๆที่พูดมายังไม่มีใครส่งนะคะ พูดไปเฉยๆนะคะเขาเรียกว่า หน้าม้าพูดเป็นหน้าม้าเฉยๆนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่จะซื้อของ lazada Shopee ทุกครั้งนะคะขอบคุณมากๆที่กดลิงก์ผ่านลิงก์ป้าแพทนะคะป้าแพทเห็นอยู่นะคะว่ามีคนใช้ลิงก์ป้าแพทซื้อของ Shopee Lazada อยู่เหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆเลย อันนี้ไม่มีหน้ามานะคะอันนี้ของจริงเป็นคนซื้อจริงขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วว่าใครนะคะอยากจะสนับสนุนป้าแพทนะคะซื้อของใน TikTok นะคะก็ได้นะคะ TikTok ป้าแพทก็มีสินค้าเป็นนายหน้าเยอะมากนะคะ ไปดูตามช่องนะคะพิมพ์ไปเลยป้าแพท CS นะคะใน TikTok เจอแล้วก็หาเรื่องดูร้านค้าได้เลยนะคะ ใครอยากซื้ออะไรบอกทักแชทมาบอกได้เลยนะทางแฟนเพจหรือว่าTikTok มีแชทไหมนั่นแหละค่ะ ลองคอมเมนต์ดูป้าดูอยากซื้อตัวนี้จังเลยค่ะป้าเอาลงขายหน่อยดูอยากซื้อผ่านลิงก์ป้าแพทผ่าน TikTok อะไรก็ว่าไปขอบคุณมากๆเลยนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้นะคะ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยตกหล่นก็ขออภัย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 อย่างเดียวล่ะนะคะ เจอกันสวัสดีค่ะคลิปนี้ไปละ ไม่รบกวนเวลาแล้วบาย ทุกคน